อีกวันหนึ่งในประวัติศาสตร์อิสลามซึ่งเราอาจจะไม่เคยได้จัดไม่เคยได้รับรู้รับฟังเกี่ยวกับวันสำคัญในวันนี้ก็ด้วยบารักัตของผู้บ่าวสาวในวันนี้นะครับด้วยบารักัตของแบโอก็ได้ขอร้องว่าให้จัดมัจลิสพิเศษขึ้นมาในวันวันนี้แต่จริงๆแล้วมัจลิสในวันนี้ก็เป็นอีกมัจลิสหนึ่งที่มีความบารักัตมัจลิสแห่งอะห์ลุลเบตอะลัยฮิมุสสลามนั้นมีมากมายหลายรูปแบบแต่ทุกๆมัจลิสที่เกี่ยวข้องกับอะห์ลุลเบตอะลัยฮิมุสสลามเป้าหมายหลักที่แท้จริงของมัจลิสต่างๆเหล่านี้ก็เพื่อนำมนุษย์เข้าสู่ความสมบูรณ์ของการเป็นมนุษย์ที่แท้จริงมีปรัชญามีฮิกมะห์ต่างๆอย่างมากมายที่ซ่อนไว้ในมัจลิสต่างๆเหล่านี้ในวันมะบอัสก็จะมีฮิกมะห์รูปแบบหนึ่งในอิดุลกอดีรก็จะมีฮิกมะห์รูปแบบหนึ่งแต่ในวันอื่นก็เช่นกันในวันนี้ก็จะเป็นอีกฮิกมะห์หนึ่งเป้าหมายหนึ่งปรัชญาที่สำคัญต่างๆก็จะถูกเปิดเผยในวันแห่งรูปลักษณะเหล่านี้วันนี้วันที่หนึ่งซุลฮิจญะห์ตรงกับวันการอภิเษกสมรสระหว่างท่านอิหม่ามอะลีอะลัยฮิสสลามกับท่านหญิงฟาติมะห์บินติรอซูลิลลาห์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งเป็นวัน งานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติไม่มีงานเฉลิมฉลองใดๆที่จะยิ่งใหญ่เท่ากับงานในวันนี้ในริวายะห์ได้กล่าวเอาไว้ว่าเป็นงานที่มีการเฉลิมฉลองเจ็ดชั้นฟ้าเจ็ดชั้นดินความเป็นวันแห่งความสุขของชาวฟ้าและชาวดินซึ่งอินชาอัลลอฮ์รายละเอียดจะมาในตอนที่สองของมันครับตอนที่หนึ่งนั้นอยากจะพูดเรื่องทั่วๆไปที่เกี่ยวข้องกับความสำคัญของการมีคู่ครองเกี่ยวกับความสำคัญของการแต่งงานซึ่งถือว่าเป็นรากฐานแห่งความสำเร็จทางจิตวิญญาณครับโดยเฉพาะคนที่ยังไม่ได้แต่งงานนั้นขอให้ตั้งใจฟังนะครับคนที่แต่งงานแล้วก็ไม่ต้องเสียใจนะครับก็สามารถที่จะปรับปรุงได้ให้ตรงกับเป้าหมายของการแต่งงานบทบัญญัติที่มีอยู่ใน อิสลามนั้นเป้าหมายดังที่บอกมีไว้เพื่อพัฒนามนุษย์เข้าสู่อัลลอฮ์ที่เราเบียดที่เราบอกว่าพัฒนามนุษย์เข้าสู่ความสมบูรณ์เนี่ยความสมบูรณ์ตรงนี้ไม่ได้แปลว่าไปสู่ความอ้วนความใหญ่หรืออะไรความสมบูรณ์สิ่งที่สมบูรณ์ที่แท้จริงคือเข้าสู่อัลลอฮ์นั้นการพัฒนามนุษย์เข้าสู่ความสมบูรณ์ก็คือนำมนุษย์เข้าสู่ความใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือเป้าหมายของชะรีอะห์อิสลามเป้าหมายของการวางชะรีอะห์หรือว่าวางบทบัญญัติต่างๆในอิสลามซึ่งแน่นอนชะรีอะห์ต่างๆนั้นมีมากมายหลักๆที่มุสลิมทั่วไปให้ความสำคัญก็คือนมาซการถือศีลอดการประกอบพิธีฮัจญ์แล้วก็ในมุมของเศรษฐกิจก็คือซะกาตคุมุสเข้มข้นไปกว่านั้นก็คือญิฮาดตะวัลลาตะบารอนั่นคือชะรีอะห์ที่เป็นชะรีอะห์หลักๆในอิสลามและชะรีอะห์อื่นๆนิกาห์ก็เป็นอีกชะรีอะห์หนึ่งในอิสลามถึงแม้โดยตรงในภาควิชาสาขาฟิกการนิกาห์หรือการแต่งงานนั้นถือว่าเป็น ชะรีอะห์ที่อยู่ในภาคมุอามาลาตไม่ใช่อิบาดัตโดยตรงบทบัญญัติในอิสลามแบ่งเป็นสองหมวดหมู่สำคัญคือหนึ่งภาคอิบาดัตสองภาคมุอามาลาตมุอามาลาตก็คือการใช้ชีวิตส่วนอื่นๆนิกาห์เป็นบทบัญญัติที่อยู่ในภาคมุอามาลาตไม่ได้เป็นภาคอิบาดัตโดยตรงแต่ถ้าเราพิจารณาเนื้อหารายละเอียดของนิกาห์เราจะพบว่ามันมีความสำคัญอย่างเหลือเชื่อนะมันมีความสำคัญอย่างเหลือเชื่อว่าเรื่องนี้นั้นมีความสำคัญต่อการพัฒนาจิตวิญญาณของมนุษย์ถึงขนาดนี้ในบรรดาชะรีอะห์ทั้งหมดแน่นอนถ้าเราไม่พูดในวันนี้ถ้าเราไม่ถามในวันนี้อาจจะไม่มีใครตอบถูกเลยว่าในชะรีอะห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหมดนมาซะกาตฮัจญ์บวชคูมุสอะไรก็แล้วแต่อัลลอฮฺรักอันไหนมากที่สุดในบทบัญญัติของพระองค์ถ้าไม่ใช่วันนี้ยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าไม่มีใครตอบถูกบางคนอาจจะบอกว่าเราชอบนมาซอัลลอฮฺชอบคนอ่านกุรอานแต่ว่าแน่นอนในบทบัญญัติทั้งหมดเนี่ยอัลลอฮฺบทรักบทบัญญัติไหนมากที่สุดในอิสลามคำตอบคือการแต่งงานมาบุนียฟีอิสลามอะฮับบะอิลลัลลอฮ์มินันซิวาจไม่มีรากฐานไม่มีบทบัญญัติใดในอิสลามที่เป็นที่รักยิ่งสำหรับอัลลอฮ์เท่ากับการแต่งงานเท่ากับการมีคู่ครองนี่ชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของบทบัญญัติอันนี้ชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของการมีคู่ครองและเราอย่าลืมว่าเป้าหมายว่าทำไมอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารักการแต่งงานมากที่สุดแน่นอนคนที่ไม่รู้เป้าหมายก็อาจจะตอบไปคนละทิศคนละทางเกี่ยวอะไรกับอัลลอฮ์ทำไมเรามีความสุขเมื่อมนุษย์ได้แต่งงานจริงๆมันเป็นความสุขของมนุษย์มันเป็นมนุษย์ได้ ได้กระทำในสิ่งที่ตัณหาอารมณ์เขาต้องการเป็นความสุขทางร่างกายของมนุษย์ทำไมจึงเป็นที่รักยิ่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหนึ่งในคำตอบก็คือมันไม่ได้มีแค่นั้นการแต่งงานเรื่องของเพศสัมพันธ์เรื่องความสุขฉันสามีภรรยานั้นเป็นเพียงเศษเสี้ยวหนึ่งเท่านั้นของผลของการแต่งงานเพราะถ้าเป็นเพียงแต่เรื่องในลักษณะเหล่านี้มันไม่ได้เป็นที่รักยิ่งต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแน่นอนนี่อันที่หนึ่งที่จะชี้เห็นถึงความสำคัญของการมีครอบครัวความสำคัญของการมีคู่ครองในมุมมองของอิสลามหะดีษต่างๆตามมาอีกมากมายความสำคัญของสิ่งนี้เราดูความสำคัญของสิ่งนี้ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลีฮิวะซัลลัมถึงขั้นประกาศไม่รับเป็นอุมมะห์สำหรับคนที่ไม่แต่งงานทุกๆมัจลิสที่เราจัดเราจะอ่านอักนิกะห์เราก็จะได้ยินหะดีษบทนี้กอลรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลีฮิวะซัลลัมอันนิกาฮุซุนนะตีฟะมันรอกิบะอันซุนนะตีฟะลัยซะมินนีการนิกะห์การแต่งงานเป็นหนึ่งในสุนนะตของฉันและใครก็ตามหลีกเลี่ยงนะหลบหลีกหลีกเลี่ยงรั้งรอถึงเวลาคนนั้นไม่ใช่อุมมะห์ของฉันหนักเป็นอย่างมากดังนั้นในวันกิยามะฮ์จะมีคนจำนวนหนึ่งสมมุตินมาซดีอิบาดัตดีทำความดีมากมายอัลลอฮ์ไม่รับเป็นอุมมะห์เพราะเขาไม่แต่งงานแสดงว่ามันมีปัญหาใหญ่ในจิตวิญญาณของคนที่ไม่แต่งงานคนที่ไม่แต่งงานจะต้องมีปัญหาทางจิตวิญญาณนบีไม่ได้บอกว่าคนไม่ละหมาดสมมติไม่ใช่ว่าของฉันบอกว่าคนไม่แต่งงานไม่ใช่บอกว่าว่าไม่แต่งงานด้วยรอกีบาคือไม่แสดงความอยากหลีกเลี่ยงหลีกห่างการแต่งงานบุคคลเหล่านั้นไม่ใช่อุมมะห์ของฉันแสดงว่าบทบัญญัติอันนี้เป็นบทบัญญัติที่ยิ่งใหญ่ที่ถึงขั้นตัดสินความเป็นอุมมะห์และความไม่เป็นอุมมะห์ของนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลีฮิวะซัลลัมหรืออีกหะดีษหนึ่งการแต่งงานคือครึ่งหนึ่งของศาสนาอีกครึ่งหนึ่งให้เขาขนขวายหาเอาเองในการปฏิบัติดังนั้นมนุษย์จะปฏิบัติตนดีสักขนาดไหนเขามีอยู่ครึ่งหนึ่งของศาสนาสมมติคนที่ยังไม่แต่งงานเขามีอยู่ครึ่งหนึ่งของศาสนาเขาได้ครึ่งหนึ่งของศาสนาเท่านั้นตายไปก็คือก็ก็สมมติว่าปฏิบัติดีและสมบูรณ์ก็ตายไปก็คือตายไปแบบคนที่ได้ศาสนาไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของศาสนาอยู่ที่การแต่งงานมันไม่ว่าเราจะปฏิปฏิบัติดีสักขนาดไหนให้รู้ว่าคนนี้ยังไม่ได้แต่งงานให้รู้ว่าครึ่งหนึ่งนั้นจะไม่มีวันพบเจอจนกว่าเราจะแต่งงานนะส่วนคนที่แต่งงานสมมติครึ่งแรกยังไม่มีแต่งงานได้มาแล้วห้าสิบครึ่งหลังก็จะต้องดิ้นรนขวนขวายหาเอาเองอีกครึ่งหนึ่งที่เหลือหรือหะดีษอีกบทหนึ่งที่เห็นความสำคัญของการแต่งงานอักซรุนอะฮลินนาร์อัลอุซซาบส่วนมากของชาวนรกคือคนโสดส่วนมากนั้นถ้าเราใคร ได้เข้านรกนะอูซุบิลลาห์ได้นะได้เข้านรกก็จะพบว่าในนรกส่วนมากจะมีแต่คนโสดจริงๆหะดีษแต่ละหะดีษต้องว่ากันละเอียดหมายความว่าอย่างไรที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลีฮิวะซัลลัมบอกว่าส่วนมากของอะฮลินนาร์ชาวนรกคือคนโสดนัยยะที่ลึกซึ้งลึกซึ้งเล็กน้อยกันแล้วกันของมันก็คือต้องการจะบอกว่าความโสดมีส่วนหนึ่งที่จะทำให้มนุษย์เข้านรกความเป็นโสดนี่แหละมีส่วนเป็นอย่างมากที่จะทำให้มนุษย์ลงนรกเหตุผลของการครองโสดจะทำให้มนุษย์ลงสู่นรกและอีกมากมายหลายหะดีษนมาซของคนที่มีครอบครัวประเสริฐกว่านมาซของคนโสดถึงเจ็ดสิบเท่าเจ็ดสิบเท่าไม่เท่ากันนั้นเนื้อหาความสำคัญต่างๆเหล่านี้ที่มีอยู่ในอิสลามบทบัญญัติที่เกี่ยวกับการแต่งงานบทบัญญัติเกี่ยวกับการมีคู่ครองเนี่ยพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานได้อธิบายว่าอย่างสั้นๆอย่างง่ายๆอย่างสั้นๆอย่างง่ายๆให้มนุษย์เห็นถึงความสำคัญของการแต่งงานและปฏิเสธทุกปัญหาทุกข้อแม้ที่จะทำให้มนุษย์ตัดสินใจรั้งรอการแต่งงานก็คือโองการที่เราอ่านกันเป็นประจำประจำในมัจลิสนิกะห์ครับซึ่งอยู่ในซูเราะตุนนูรวะอันกิฮุลอายามะมินกุมวัศศอลิฮีนมินอิบาดิกุมวะอิมาอิกุมจงทำการแต่งงานจงทำการแต่งงานวัลกิฮุอายามะมินกุมคนโสดของพวกเจ้าวัศศอลิฮีนคนดีของพวกเจ้ามินอิบาดิกุมวะอิมาอิกุมจากปวงทาสชายจากปวงทาสหญิงคือแต่งงานมนุษย์ต้องแต่งงานเป็นไทยเป็นทาสเป็นอะไรก็ไม่เกี่ยวจงแต่งงาน ทาสหญิงก็ต้องแต่งงานทาสชายก็ต้องแต่งงานคนเป็นไทยก็ต้องแต่งงานคนดีก็ต้องแต่งงานคือทุกคนจะต้องแต่งงานวะอัลกิฮุลสั่งให้ทำการแต่งงานหลังจากนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตรงนี้สำคัญเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ปิดประตูของการปฏิเสธการแต่งงานด้วยคำคำเดียว ด้วยคำคำเดียวเหตุผลมนุษย์ที่ไม่แต่งงานอาจจะมีมากแต่เหตุผลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่มนุษย์อ้างอยู่ตลอดเวลาเพื่อไม่แต่งงานนั้นจะมีเหตุผลเดียวคืออันนี้สำคัญที่สุดสำหรับมนุษย์เลย ด้วยโองการที่ตามหลังมาด้วยคำสั้นๆว่าอียากูนูฟุกรอครั้งแรกบอกจงแต่งงานทาสไทยคนดีคนบ่าวชายบ่าวหญิงทั้งหมดต้องจับแต่งงานให้หมดยิ่งว่าอัลกิฮุลคือให้จับแต่งงานไม่ใช่ไม่ใช่สั่งให้ผู้ฟังจงแต่งงานสั่งให้ผู้ฟังนั้นจงทำการแต่งงานหรือจับแต่งงานให้หมดนั้นบอกว่าอียากูนูฟุกรอถ้าพวกเจ้าฟะกีรยากจนฟะกีรถ้าเจ้าฟะกีรถ้าเจ้าเป็นฟุกรอยากจนนั่นคือเหตุผลแรกเหตุผลหลักที่มนุษย์จะนำเป็นข้ออ้างในการที่จะไม่สู่การแต่งงานและจริงๆโลกทั้งโลกณวันนี้ก็เผชิญกับปัญหานี้ความยากจนเป็นเหตุผลอันหนึ่งที่ทำมนุษย์ที่ทำให้มนุษย์ไม่แต่งงาน ยากจนตรงนี้เกิดมาจากน้ำมือของมนุษย์เองมนุษย์วางมาตรฐานของการครองชีพของการครองคู่ให้มันสูงเกินเหนือเกินตัวเองสร้างความลำบากเราสร้างมาตรฐานที่ผิดผิด ขึ้นมาเอง ถ้าใครจะมีสมมติจะมีแต่แต่งงานต้องเตรียมทองสองบาทสามบาทห้าบาทเจ็ดบาทสิบบาทตังห้าหมื่นทองห้าบาทตังสิบหมื่นทองสิบบาทอะไรว่ากันไปเรื่อยๆเมื่อพอวางอย่างนี้ก็เมื่อเมื่อไปเทียบกับไอ้ไอ้กองที่เราวางเรากลายเป็นคนจนทันทีบางยุคบางสมัย หรือจนในรูปลักษณะอื่นๆเราบอกไม่ต้องกลัวอียุอียะกูนูฟุกรอยุกนีฮิมุลลอฮ์มินฟัซลิอัลลอฮ์จะให้เจ้ารวยถ้าเจ้าจนและไม่กล้าแต่งงานเราบอกไม่ต้องกลัวแต่งงานและเราจะให้เจ้ารวย และก็เปิดเผยความลับผลของการแต่งงานมีเยอะแต่ว่าองค์การนี้ เปิดเผยมาอันหนึ่งนบีมาเปิดเผยอย่างละเอียดอัลลอฮ์จะทำให้เจ้ารวยจากอะไรมินฟัซลิฮีจากฟาซิลัตต่างๆที่พระองค์จะมอบให้ฟัซลคือความประเสริฐความโปรดปรานทั้งในรูปลักษณะของวัตถุและจิตวิญญาณแต่จริงๆแล้วเน้นไปทางจิตวิญญาณไม่ได้บอกว่าร่ำรวยจากเงินทองร่ำรวยจากบอกว่ามินฟัซลิฮีจากฟัซของพระองค์ฟัซลถ้าเราจะตัฟซีรมินฟัซลิฮีคำว่าฟัซคำเดียว ท่านนบีสุไลมานอะลัยฮิสสลามได้ตัฟซีรเมื่อท่านนบีสุไลมานอะลัยฮิสสลามได้รับการปกครองอาณาจักรทั้งยินทั้งมนุษย์ปกครองแม้แต่บรรดาสัตว์ทั้งหมด นะ เสือสิงห์กระทิงแรดนกอะไรทั้งหมดอยู่ในอาณาจักรของการปกครองของท่านนบีสุไลมานอะลัยฮิสสลามนะมีมุลที่เราดูหนังเรื่องนาเนียสมมติถ้าใครเคยดูเรื่องนาเนีย ที่นี่เป็นแค่การจินตนาการเศษเสี้ยวหนึ่งของอาณาจักรของท่านนบีสุไลมานอะลัยฮิสสลามและนบีสุไลมานอะลัยฮิสสลามก็สรุปทั้งหมดที่อัลลอฮ์ให้เนี่ยพูดภาษานกพูดภาษามดมีกองทัพรับใช้ทั้งกองทัพในรูปลักษณะต่างๆกองทัพที่สามารถเอาบัลลังก์ที่อยู่เป็นพันๆไมล์มาได้ในเพียงกระพริบตาที่ได้รับอาณาจักรอันยิ่งใหญ่อันนี้ทั้งหมดท่านนบีสุไลมานอะลัยฮิสสลามสรุปไปสั้นๆคำเดียวว่าฮาซามินฟัฎลิร็อบบีไอ้นี่มาจากฟัซลของผู้อภิบาลของฉันอธิบายคำว่าตัฟซีรคำว่าฟัซลว่าฟัซลแปลว่าอะไร ฟัซลจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ท่านนบีบอกฮาซามินฟัซลิร็อบบี ท่านนบีบอก และคนที่แต่งงานอัลลอฮฺบอกยุนีมุลลอฮ์มินฟัซลีคนที่แต่งงานก็จะได้รับฟัซลจากพระองค์นั่นก็คือ ความสงบสุขความโปรดปรานความก้าวหน้าการพัฒนาความสมบูรณ์ทางจิตวิญญาณไม่ต้องกลัวถ้าแสวงหาสิ่งเหล่านี้ถ้าเจ้าต้องการ